Good morning, students. Welcome back to my channel. Today I'm going to teach about there is, there are. สวัสดีนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับครูก้อยอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครูก้อยจะมาสอนเรื่อง there is, there are ในฉบับเข้าใจง่ายๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าการใช้ there is, there are เนี่ยเรามีวิธีการอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าการใช้ there is, there are ในประโยคเนี่ยเราสามารถใช้ได้อย่างไรบ้าง There is, there are มีความหมายว่ามี ใช้เพื่อบอกว่ามีอะไรอยู่ที่ไหน ซึ่งแตกต่างจากคำว่า have หรือ has ซึ่งคำว่า have หรือ has เนี่ยก็แปลว่ามีเหมือนกันนะคะ แต่เราจะใช้ have หรือ has ในการระบุเจ้าของ เช่น I have a house ฉันมีบ้านหนึ่งหลัง หรือ I have a car ฉันมีรถยนต์หนึ่งคัน ส่วน there is, there are จะไม่มีการระบุเจ้าของ อยู่ดีๆ เราก็กล่าวขึ้นมาเลยว่ามี เป็นการบอกสถานะว่ามีอะไรอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นไม่มีการแสดงความเป็นเจ้าของ ไม่มีการระบุเจ้าของ เราจึงไม่ใช้ have หรือ has ให้เราใช้ there is หรือ there are ขึ้นต้นประโยคได้เลยค่ะ คราวนี้เราจะเรียงประโยคอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ โครงสร้างของประโยค เราจะขึ้นต้นประโยคด้วย there แล้วตามด้วย is หรือ are ตามด้วย subject ประธานของประโยค นั่นก็คือสิ่งที่เราจะบอกว่ามี แล้วตามด้วย place หรือสถานที่ ถ้าเราอยากจะระบุว่ามีอะไรอยู่ตรงไหน เราก็ใส่สถานที่เข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนรูปย่อของ there is กับ there are there is รูปย่อคือ there's there are รูปย่อคือ there แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะใช้ there is หรือ there are เมื่อไร มาดูกันเลยค่ะ There is จะใช้กับคำนามเอกพจน์ หรือคำนามนับไม่ได้ เรามาดูกันเลยนะคะว่าคำนามเอกพจน์กับคำนามนับไม่ได้เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร คำนามเอกพจน์เป็นอย่างไร คำนามเอกพจน์ก็คือคำนามที่มีเพียงสิ่งเดียวหรืออย่างเดียวเท่านั้น เช่น a man, a monkey, an umbrella.
ส่วนคำนามนับไม่ได้จะอยู่ในรูปของฝุ่น ของเหลว ของละเอียด แก๊ส หรือก๊าซ เช่น sugar money hair ส่วน there are เราจะใช้กับคำนามพหูพจน์ คำนามพหูพจน์คืออะไร คำนามพหูพจน์คือคำนามที่มีมากกว่าหนึ่งสิ่ง หนึ่งอย่าง หรือหนึ่งคนขึ้นไปนั่นเอง เช่น cows parents computers คราวนี้เราลองมาฝึกแต่งประโยคจากโครงสร้างที่เราเรียนกันดูนะคะ ประโยคแรกจะบอกว่ามีนมอยู่ในตู้เย็น นมถือว่าเป็นคำนามนับไม่ได้ ดังนั้นเราจึงใช้คำว่า there is นมในภาษาอังกฤษคือ milk เราใส่ some นำหน้าคำว่า milk คือให้รู้ว่ามีนมอยู่ปริมาณหนึ่ง คำว่าในตู้เย็นเป็นสถานที่ที่เราเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะแต่งได้ว่า There is some milk in the fridge. ประโยคต่อไปถ้าเราจะพูดว่ามีเกลืออยู่บนโต๊ะ ซึ่งเกลือเป็นคำนามนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า there is ส่วนเกลือในภาษาอังกฤษคือคำว่า salt ใส่ some นำหน้าคำว่า salt เพื่อให้รู้ว่ามีเกลืออยู่ปริมาณหนึ่ง อยู่บนโต๊ะก็เพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะแต่งประโยคได้ว่า There is some salt on the table. ประโยคต่อไปถ้าเราจะบอกว่ามีต้นไม้ใหญ่จำนวนหนึ่งอยู่ในสวนสาธารณะ ต้นไม้ใหญ่จำนวนหนึ่งเป็นคำนามพหูพจน์ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้คำว่า there are ในการขึ้นต้นประโยค ในสวนสาธารณะเป็นสถานที่ที่เพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะแต่งได้ว่า There are some big trees in the park. ประโยคสุดท้ายเราจะแต่งว่ามีหนังสือหลายเล่มอยู่บนโต๊ะของฉัน หนังสือหลายเล่มเนี่ยเป็นคำนามพหูพจน์ ดังนั้นเราจึงใช้คำว่า there are เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะแต่งประโยคได้ว่า There are many books on my desk.
สำหรับคลิปที่จบลงไปง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับการใช้ there is there are ซึ่งมีความหมายว่ามี ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าเราเนี่ยจะไม่ใช้คำว่า have หรือ has ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้ระบุค่ะว่าใครเป็นคนมี หรือว่าใครเป็นเจ้าของ เราแค่จะพูดถึงเฉยๆว่ามีอะไรอยู่ตรงไหน เราก็เลยใช้ there is there are เนี่ยขึ้นต้นประโยค ซึ่งคำว่า there is there are เนี่ยเรามักจะเจอบ่อยๆ เลยในชีวิตประจำวัน สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูก้อยทำคลิปวิดีโอออกมาสอนนักเรียนอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย